ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนมาพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกัน วันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งเนาะที่ผม อยากจะมาพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจาก เราเคยเกิดปรากฏการณ์ OR ทำตลาดหุ้นแตกไปแล้วนะครับ ตอนนั้นโห ทุกคนที่จอง OR ได้กำไรคนละ 40% นะ 2-3 หมื่นเนาะถ้าจำไม่ผิดนะหลายหมื่นนะง่ายๆนะครับ เหมือนกันกับครั้งล่าสุดนะครับ ครั้งล่าสุดก็มีการแบ่งจองหุ้นติดล้อให้กับรายย่อย ผลที่เกิดขึ้นก็ดูดีนะครับ เพราะว่าเปิดตลาดวันแรกบวกขึ้นไปประมาณ 50% นะครับ นักลงทุนรายย่อยก็ดีใจมากนะครับที่ได้โอ้โหกำไรเยอะแยะเนาะนะครับก็ยินดีด้วยนะครับก่อนอื่นก็ต้องบอกว่ายินดีด้วยนะครับ แต่คราวนี้มันกลายเป็นว่าเรามาเจอ บางอย่างเนาะในตลาดหุ้นเราอยู่ในตลาดหุ้นมา7ปีแล้วนะผมอยู่ในตลาดหุ้นมา7ปีแล้วผมว่าสิ่งสำคัญที่เราควรจะบอกแล้วก็คุยกันโดยเฉพาะนักลงทุนมือใหม่เนี่ย คือจะบอกว่า IPO ไม่ใช่ท่าง่ายนะครับย้ำอีกครั้งว่า IPO ไม่ใช่ท่าง่ายเลยนะครับเนื่องจาก การวิเคราะห์หุ้น IPO เนี่ยวิเคราะห์เหมือนหุ้นปกติเลยนะครับวิเคราะห์เหมือนหุ้นปกติทุกอย่างเพียงแต่หุ้น IPO เนี่ยเป็นหุ้นที่อยู่ใน Spotlight คือมีคนกำลังจับตามองมันอยู่นะครับแล้วก็มีคนที่อยากซื้อแต่ไม่ได้ซื้อมีคนที่อยากขายแต่ไม่ได้ขายนะครับพอมันมาเปิดวันแรกเนี่ย demand กับ supply มันจะถล่มทลายมากนะครับหุ้น IPO ส่วนใหญ่วันแรกถ้าเป็นหุ้นใหญ่หน่อยก็จะติด top เขาเรียกว่าอันดับ1 best value trade ตลอดก็คือมีปริมาณการซื้อขายต่อวันสูงที่สุดนะครับ แต่สิ่งที่จะบอกอย่างนี้ว่า IPO ไม่ใช่ท่าง่ายนะครับไม่ใช่ว่าหุ้น IPO ตัวไหนที่จองได้แล้วจะต้องกำไรเละเทะทุกตัวนะครับซึ่งอันนี้ผมบอกก่อนว่าผมไม่ได้ blame คนที่เข้าใจแบบนั้นเพราะว่าถ้าเราเพิ่งเข้าตลาด OR กับติดล้อก็จะสอนให้เราเชื่อแบบนั้นเพราะว่าเรา มีประสบการณ์แบบนั้นเนาะเหมือนผมไปสมมติไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยแล้วผมไปกินปลาดิบแล้วปลาดิบมันอร่อยมากผมก็คงแล้วผมสมมติผมไม่เคยกินปลาดิบมาก่อนในชีวิตนะผมก็คงคิดว่าปลาดิบทุกที่มันก็อร่อยแบบนี้ไปเหมือนกันหมดแต่บางทีผมไปกินมิชลิน5ไปกินมิชลิน3ดาวมาเงี้ยเนาะมันก็สร้าง conception ที่ผิดสร้างแบบ perception ที่ผิดต่อเราได้นะครับเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันกับหุ้น IPO ในวันนี้นะครับเนื่องจากหุ้น OR กับติดล้อเนี่ยมันดีนะครับแล้วผมก็จะไม่ได้บอกด้วยว่ามันดีผิดปกติเนาะเพียงแต่มันดีอะนะเหมือนเราไปกินอาหารร้านแล้วไปเจออาหารที่มันอร่อย2ร้านติดแล้วเราคิดว่าทุกครั้งที่เราจะต้องเข้าร้านต่อไปเนี่ยมันจะต้องอร่อยเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเรามีความเชื่อแบบนั้น ซึ่งก็ผิดนะครับอันนี้ขอย้ำเลยว่าผิดเพราะว่าใครอยู่ในตลาดหุ้นมานานๆเนี่ยจะรู้ว่าหุ้น IPO มันได้ยากมากนะครับเพราะว่าเขาจะให้คนที่มี volume trade สูงๆเป็นหลักนะครับก็คือคุณต้องซื้อหุ้นซื้อขายหุ้นเดือนละเป็น10ล้าน20ล้านถึงจะได้หุ้น IPO นะครับเขาถึงจะให้หุ้นคุณซื้อเดือนละ20-30ล้านเขายังให้แค่หมื่นสองหมื่นเองนะคือไม่ได้ให้แบบ OR แบบไม่ได้ให้แบบติดล้อด้วยนะคือให้ไม่เยอะเลยนะครับเพียงแต่ มันเป็นแบบนั้นเนาะดังนั้นแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับว่าถ้านักลงทุนรายย่อยที่ปกติไม่เคยได้ IPO เลยอันนี้ต้องออกตัวก่อนเพราะผมเนี่ยประสบการณ์เยอะนะครับเนื่องจากพอร์ตที่ผมบริหารเนี่ยดูแลเนี่ยหรือว่าเป็นเจ้าของเนี่ยนะครับมันมีขนาดใหญ่ตีมูลค่าเนี่ยก็ปีเดือนหนึ่งก็มีการซื้อขายเป็นหลัก10ล้านนะถ้าพูดกันตรงๆนะครับมันก็ไม่แปลกที่ถ้าโบรกเกอร์ที่ผมใช้บริการอยู่เนี่ยได้หุ้น IPO เมื่อไหร่ผมมักจะได้ทุกตัวแต่ได้มากได้น้อยอีกเรื่องนะอาจจะได้หลักหมื่นหลักแสน หลักพันก็มีอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ผมก็จะได้เป็นปกติผมก็จะรู้ว่าถ้าผมได้ใน sizing ประมาณเนี้ยคือหลักหมื่นหรือไม่กี่หมื่นเนี่ยผมส่วนใหญ่จะรับแบบไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ก็พูดตรงๆว่านี่คือการเก็งกำไรสุดๆเลยนะก็คือพูดตรงๆเลยว่าเวลาผมรับ IPO เนี่ยผมไม่ได้ดูหรอกว่ามันเป็นหุ้นอะไรยังไงก็พูดตรงๆว่าเนี่ยเก็งกำไรนี่ก็คือความเป็นเม่าสุดๆเลยนะครับแต่ก็จำกัดไว้ที่วงเงินประมาณไม่กี่หมื่น 2-3 หมื่นที่เอาไว้สนุกสนุกขำๆเพราะว่าโอกาสขาดทุนมันน้อยมากนะครับแต่ถ้าได้มาเป็นหลักแสนอันนี้เริ่มนิ่งแล้วเริ่มต้องคิดต้องพิจารณาแหละเพราะมันเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเมื่อไหร่ที่ได้หุ้น IPO เยอะเราจะต้องระวังเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยหุ้นที่เราได้มาเยอะเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ารายใหญ่เขาไม่เอานะครับรายใหญ่ไม่เอาหรือว่าพอร์ตใหญ่ๆนักลงทุนสถาบันไม่เอามาเลยเหลือมาถึงรายย่อยเยอะมันก็เป็นโอกาสที่ มันแสดง demand ชัดเจนว่าคนที่พอร์ตใหญ่ไม่อยากซื้อดังนั้นเมื่อเข้าตลาดหุ้นแล้วราคามันอาจจะไม่ขึ้นก็ได้อาจจะลงอย่างเดียวก็ได้ซึ่งผมเคยเจอไหมเคยเจอครับหุ้นส่วนใหญ่ที่ได้ปริมาณซื้อขายเกิน 2-3 แสนในการซื้อ IPO เนี่ยก็ส่วนใหญ่จะลงทั้งนั้นเกือบร้อยทั้งร้อยเลยนะครับก็เลยมีหลายครั้งเหมือนกันที่ได้หุ้น IPO 500,000 แล้วไม่เอานะขึ้นกระแทกหน้าก็มีนะครับก็เป็นความทรงจำที่มีแต่ก็ไม่ได้เสียใจอะไรมันคือการเก็งกำไรเนาะมันโยนหัวก้อยประมาณนึงเหมือนกันอะมันก็ไม่รู้นะครับก็ ดังนั้นเนี่ยสังเกตว่าตอน OR เนี่ยนะครับนักลงทุนในตลาดหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยที่อยู่กันมานานๆเนี่ยก็ไม่ได้เอานะในความคิดผมนะที่เป็นแบบมือเก่านิดนึงนะครับก็ไม่ได้เอาหรอกเพราะว่ายกเว้นเอาแบบขำๆแต่เขาไม่ได้เอาแบบหวังว่ามันจะกำไรมากมายเพราะเขารู้ว่าโอกาสยากมากเลยอะที่หุ้นไซส์ขนาดเนี้ยมาถึงรายย่อยแล้วมันจะกำไรได้แต่มันกำไรนะครับพอมาถึงติดล้อก็ยังใกล้เคียงเดิมนะที่ผมเห็นก็คือว่านักลงทุนมือเก่าจำนวนมากก็ไม่เอาอยู่ดีนะครับเพราะว่ามันกระจายให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยมันมีโอกาสยากเหมือนกันนะที่มันจะขึ้นนะครับ แต่มันก็ผิดอีกเพราะมันขึ้นนะครับคราวนี้นะครับ หลายคนจะถามว่าเฮ้ยพูดมาถึงขนาดนี้องุ่นเปรี้ยวหรือเปล่าบอกว่าเปล่าเนาะผมยินดีสุดๆเลยที่ทุกคนได้เงินผมดีใจมากที่ติดล้อกับ OR เป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้คนสนใจตลาดหุ้นมากขึ้นแต่ผมเคยได้ยินประโยคนึงซึ่งน่ากลัวมากก็คือว่าเฮ้ย ลงทุนในหุ้นก็ง่ายดีเหมือนกันเนาะ ก็แค่มีเงินสดแล้วก็รอซื้อ IPO แล้วก็พอเข้าตลาดก็ขายก็รวยแหละครั้งหน้าถ้ามีเดี๋ยวจะซื้อให้หมดเลยซื้อให้เต็มที่เต็มโควต้าจะเอาแบบบัญชีพ่อแม่พี่น้องญาติโกโหติกาซื้อให้หมดเลยเพราะว่ามันกำไรเนาะๆนะครับก็ ระวังนะครับเพราะว่าไม่ใช่ทุกตัวที่เป็นแบบนี้เนาะไม่ใช่ทุกตัวที่จะสามารถขึ้นได้แบบนี้นะครับก็ยังกลับมายึดถือหลักแบบเดิมนะว่าต้องมีหลักมีผลในการลงทุนเสมอนะครับประเมินมูลค่าหุ้นก่อนแต่ถ้าหลายคนบอกอ้าวเมื่อกี้คุณก็พูดเองเมื่อกี้มึงก็พูดนะว่ามึงเก็งได้ครับถ้าจะเก็งกำไรต้องเก็งกำไรในปริมาณที่มันไม่มากไปกับพอร์ตอ่ะเช่นแบบคุณมีเงินหลักล้านแล้วคุณจะมาเก็งกำไรหุ้นหลักหมื่นเนี่ยผมไม่ติดนะผมว่ามันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลอ่ะความจริงคุณมีหลักหมื่นคุณจะเก็งหลักหมื่นก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลแต่ผมต้องบอกว่าต้องระวังไงเพราะว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นโอเคถ้าคุณรู้สึกว่า คุณพร้อม ไม่ได้ติดนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าการลงทุนไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับแล้วก็ คนที่ผ่านตลาดหุ้นมาระยะหนึ่งแล้วคงจะเข้าใจดีว่า มันไม่ได้แบเบอร์ขนาดนั้นว่าซื้อ IPO ตัวนั้นตัวนี้แล้วจะกำไรเพราะว่าหลายคนที่ได้ติดล้อก็ยังต้องลุ้นอยู่นะวันเข้าตลาดหุ้นว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับแต่ ก็ถือว่าเป็น คำแนะนำแล้วกันเพราะว่าผมก็อยู่ในตลาดหุ้นนี้มานานนะครับก็7ปีก็อาจจะไม่ได้นานมากเท่าหลายๆคนแต่ก็ถือว่านานประมาณนึงแหละนะครับก็ฝากไว้ว่าจริงๆมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นด้วยนะครับก็ ถ้าจะลงทุนเนอะก็คงจะต้องเข้าใจ บริบทการลงทุนศึกษาการลงทุนให้มากขึ้นหรือว่าถ้าจะเก็งกำไรจาก IPO จริงๆก็คงจะต้องจำกัด sizing ปริมาณให้ดีนะครับอย่าทุ่ม หนัก ขนาดนั้นนะครับเพราะไม่มีใครรู้อนาคตยกเว้นว่ามั่นใจแล้วว่าราคานี้ถูกมากซื้อได้อันนี้ไม่ติดแต่ถ้าซื้อเพราะว่า IPO มาถึงเราเราต้องฟาดให้เรียบแบบนี้ผมว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นคำตอบที่ดีมากนักในการลงทุนนะครับแต่ถ้าใครมีประสบการณ์ที่ดีจาก OR จากติดล้อยินดีด้วยครับแล้วก็เชิญชวนว่าถ้ามีโอกาสก็ลองมาศึกษาตลาดหุ้นดูไหมนะครับซื้อหุ้นแบบที่มันไม่ใช่ IPO อ่ะหุ้นธรรมดาเนี่ยแหละแล้วก็มันก็ขึ้นได้แบบนี้นะครับ 50% 100% เนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องยากจนเกินไปแต่จะต้องศึกษาหาความรู้ให้ดีแบบนี้ก็สามารถอยู่ในตลาดหุ้นเหมือนกันแล้วก็สร้างเงินจากตลาดหุ้นได้เหมือนกันก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเทปนี้จะได้ประโยชน์เนาะอย่างน้อยได้สะกิดใจคนที่กำลังมองภาพตลาดหุ้นผิดไปนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับผมก็กลัวว่าความเข้าใจผิดๆจากการลงทุนที่แบบเข้าใจได้อะถ้าคุณเข้าร้านปลาดิบ2ร้านแล้วมันอร่อยมากหมดเข้าร้านที่3คุณก็คิดว่ามันต้องอร่อยมากนั่นแหละซึ่งไม่ได้ผิดแต่วันนี้จะมีคนเดินมาสะกิดคุณคนนึงว่าเฮ้ยร้านที่คุณกินมา2ร้านอะมันเป็นร้านดังนะแล้วมันก็เป็นร้านอร่อยพอดี ร้านที่3ต้องระวังนิดนึงนะจะซื้อจะกินอะไรก็เลือกจานเล็กๆก่อนถ้ามันพลาดมันขาดทุนจะได้ไม่ได้เจ็บตัวมากนักนะครับสำหรับวันนี้ก็ลงทุนศาสตร์ขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ใน ลงทุนศาสตร์ PODCAST